หลังจากที่นักฟุตบอลรุ่นอายุไม่เกิน 14 กับ 16 ปี ของโรงเรียนกีฬาจังหวัดขอนแก่น ได้เดินทางเข้าร่วมแข่งขันฟุตบอลกรมพละศึกษาที่จังหวัดปทุมธานี และตรวจพบว่าทั้งนักฟุตบอลและเจ้าหน้าที่ทีมติดเชื้อโควิด และกลับมารักษาอาการที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งในจังหวัดขอนแก่น กระทั่งรักษาหายแพทย์ก็ได้อนุญาตให้กลับได้ โดยได้ทยอยออกจากโรงพยาบาลจำนวน 3 ชุดด้วยกัน ซึ่งทุกคนต้องกักตัวเพิ่มอีก 5-10 วัน จึงจะทำการฝึกซ้อมกีฬาได้ ทางนี้โรงเรียนกีฬาจังหวัดขอนแก่นนะครับ ถือเป็นโรงเรียนประจำ มีนักเรียนทั้งชายหญิงจำนวน 387 คน โดยเปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ไปจนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ใน 7 ชนิดกีฬา แต่ช่วงนี้ยังอยู่ระหว่างการเรียนการสอนแบบออนไลน์ ตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19